น่ะพี่น้องเบิ่งแน่ เห็ดเป็นกีมเป็นกีมอยู่เว้ย ดอกงามซ้ำเด้ พุ้นน่ะ ไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนก็สวย โอ้ย งามอีหลี ถ่ายกัน สวยสวย บ่ทันได้เก็บเด้อพี่น้อง ถ่ายเห็ดให้เบิ่งซื่อๆ มื้ออื่น มื้ออื่นค่อยสิเก็บมัน เพราะว่าเขายังดอกพอดีอ้วน พอดีงาม มื้ออื่นนี่สิงามคัก บานเต็มคอนเพอเวอร์ บ่มีผู้ใดมาแย่งเอา เพราะว่ามันอยู่ที่เฮา <coughs> แต่ว่าก็ย้านตั้งแต่อันสัตว์น่ะมากินนำข่อย มันก็บ่มากินเด้ล่ะ แต่ว่าลางเทื่อมันก็อาจสิกิน อันซุมกวางซุมหยังหั้นนะ เดี๋ยว มื้ออื่นนี่สิทันอยู่ดอก มันก็สิบ่ทันได้กินดอกมื้ออื่นนี่เนาะ มื้ออื่นนี่สิเก็บแท้ มื้อนี้ โอ้ย ผดขึ้น ผดขึ้น ถ้ามื้อแลงนี่ก็สิบาน บานใหญ่กว่านี้อีกเด้ บานมื้อแลง งามคักบ่ นี่เห็นบ่ ทางใต้อีกเป็นกีมอยู่นี่ โอ้ย นี่เห็นบ่นี่ เว้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นี่ มันเกิด สิย่างเข้าไปหาในป่าอีกอยู่พี่น้อง มันสิเกิดอีกบ่ มันสิมีอีกบ่หั่นนะ ไปหาหมู่มันก่อน แต่มื้อนี้บ่เก็บให้เบิ่งดอกเด้อ แต่ว่ามื้ออื่นนี่สิเก็บกิน สิเอาไปแกงแล้วมื้ออื่นนี่ <coughs> มื้ออื่นนี่สิได้ โอ้ สิได้เป็นกะต่าอยู่ดอก แพง แพงเด้พี่น้องละ อันอยู่ห้างน่ะเนาะ กาบอันกุมเดียวนั่นหนึ่ง ง้างมือเดียวจั่งซี้ 15 ดอลลาร์พุ้นน่ะ เป็นเงินไทยก็เท่าใด คูณ 33 34 บาทเข้าไป ก็บ่แม่น 400-500 พุ้นบ่ แพงคักจั่งว่าพี่น้อง ข้อยเห็น โอ้ย จั่งว่าข้อยได้เก็บเข้าตู้เย็นไว้แล้วพี่น้อง ยามมันเกิดหลายๆ นั่นก็เสี่ยงไว้เทื่อละถุงสองถุง พอได้กินฤดูหิมะตกหั้นนะ อยากคือหยังได้ยามบ่มีแม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นได้เห็ดนั่นแหน่ เห็ดนี่แหน่ก็สะสมไว้เนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้คือประเทศไทยมีกินตลอดนะ อยู่นี่ก็มีตลอด ถ้ามีเงินแม่นบ่ล่ะ เฮาก็บ่อยากซื้อแล้ว เฮามีจั่งซี้ เฮาก็เก็บไว้กินเอาพี่น้อง งามคักเว้ย มันก็บ่แม่นแต่ส่ำนี้เด้พี่น้อง มันสิแตก มันแตกพ่นกาบมันขึ้นมาอีกจั่งซี้ เห็นบ่ แตกตะปุตะปิขึ้นมานี่ เห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ นั่นน่ะ นั่นแน่ สอดปลอดปลอดแลดขึ้นมานี่ ว้าย พี่เห็นบ่ พี่เห็นบ่ สอดขึ้นมา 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สวดขึ้นมาลูก สวด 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 นั่นแหละ สวดขึ้นนึกว่าเป็นอีสอง เป็นอีสาม เป็นเจ็ดอัดสาม ตายซ้ำ แม่กินซ้ำ <laughs> เอาให้ยายนาง ยายนางเพิ่นมักเล่นไพ่ สมัยตะกี้หวา บ่แม่นซุมื้อนี้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เว้ย แตกตะปุตะปิขึ้น งามคักเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ตาแซ่บคักพุ้นน่ะ บ่ทันได้เก็บเด้อ มื้ออื่นพุ้นล่ะข้อยจั่งสิเก็บ เอ้ย สิถ่ายมุมใดก็งามคือเก่าเนาะ เห็ดนี่เนาะ เอ้ย ปานขดใส่อันหมูได้อยู่เนาะ ล้วนอ้วนอยู่ มันดอกหนาแล้วก็แซ่บหอมนำเด้อพี่น้อง มันขึ้นนำตอ แม่ข่อยว่าบ่แม่นเห็ดขอนบ่ บ่แม่น เห็ดนางรม เห็ดนางรมเขาออกตามขอน เห็นบ่ เห็ดนางรม กินเห็ดนางรมเลยนั่นแหละ มันก็ชื่อเห็ดนางรมนั่นแหละเนาะ เมืองนอกมันออกตามขอนตัวยายซั่นดอก ก็แซ่บเนาะ สิย่างเข้าไปหาข้างในพู้น มันสิออกบ่ สิพาย่างเข้าไปข้างในไปหาหมู่มัน หม่องมันบ่เคยออกมันก็สิบ่ออก เทื่อมันออกใหม่หั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี่ไปพ้ออันเห็ดนางรมสีเหลืองก็มีอีกเด้อพี่น้อง ข้อยก็เฮาก็เคยเห็นสีทองอลาง อร่ามงามตา แต่บ่แซ่บพี่น้อง มันบาง มันคือเห็ดขอนเฮา เอ้ย มันบ่แม่นเห็ดขอน มันกรอบเด้ อันนี้เหนียว เหนียวคือเห็ดอันบ้านเฮานั่นล่ะ ก็คืออันเห็ดนางรมบ้านเฮา แต่ว่าเห็ดนางรมทองสีเหลืองนั่น กรอบเปราะบางมากเลยเด้ ก็กินเห็ดนางรมล่ะ หอมคือเห็ดนางรมล่ะ มันก็ชื่อเห็ดนางรมนั่นล่ะ แต่ว่าเอาไปแกงข้อยรู้สึกบ่แซ่บ เพราะมันบาง แอะ บ่เต็มปากเต็มคำ แต่ว่าอันนี้ โอ้โห เต็มปากเต็มคำ หยำกรุบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ แซ่บคือหยังนี่พี่น้อง บ่ สีขาวเนี่ยข้อยมัก อู้ย อิหยังวายล่ะ กำลังสิลุกหนีพุ้นน่ะล่ะ อ๋อ อยู่ในฮูก็มีสมบ่บาดพุ้นล่ะ พุ้นน่ะ ไปอยู่หยังล่ะยังหั่น มันอบมันเอาติว่าอยู่ในหั่น มันคืออันเกิดหั่น สิย่างไปข้างหน้าก่อนเด้อบาดเด้อ สิย่างเบิ่งมันสิมีหม่องใดอีก ขอนนั่นก็สิไป ขอนนี่ก็สิไป <laughs> ไป ไป มันเบิดสุขอนนั่นน่ะ แต่ว่ามื้อเช้ามันฝนตกพอปล่อยๆ นี่นะ มันสิมาอีกบ่ฝนน่ะ มันค่อยสิเกิดเด้ มันต้องฝนตกอีกสักหน่อยเนาะ อันนี้ถ้ามันเอาๆ เนี่ย มันสวดขึ้นโลดตัว แต่ว่ามันหนาวเบิดซุมื้อเด้ นอกนั้นมีแต่มื้อนี่ล่ะเริ่มแดดออกจักหน่อย สวดออกมาเนาะ ดี ฝนมันมาไง มันได้กินฝนบ่ มันก็ออก นี่เด้ อยู่ขอนนี่ก็มีหน่อยหนึ่ง กระเปาะหนึ่ง เมื่อวานข่อยก็ย่างอยู่เด้พี่น้อง ย่างเลาะนี่อยู่ ปีกายคือกันนั่นล่ะ ได้ฟ้อนอ้อมขอนนั่นล่ะ ขอนนั่นล่ะพี่น้อง หลายคัก เต็มขอนมานี่ มาทางกินคือว่าล่ะดีอยู่ ย่างเข้าป่ากันบาด สิย่างไปหาข้างในพุ้น ข้อยสิไปถ่ายเบิ่งเห็ดอัน <coughs> เห็ดนางรมทองให้เบิ่งเด้อ ข้อยสิอ้อมไปหั่นเนาะ อ้อมไปหั่น เออ มืดเด้ ฉีดสเปรย์แล้วล่ะก็เข้าป่าได้ เสียงนกเสียงสัตว์ฮ้องสวดๆ อยู่พี่น้อง เข้าป่ามันต้องมีเสียงเด้ ต้องเว้าต้องคุย เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าอิหยังอยู่ในป่าเนาะ กะเทื่อสัตว์แล่นมาแล่นหยัง สัตว์โตใหญ่โตน้อย เฮาหมู่สัตว์ป่าเนาะ มันก็ใกล้โคใกล้หยังเนาะ บ่มีบ่อยู่นี่เห็ด ปีกายนี่แตกอะหยะอยู่นี่หลายค่ะ ปีกายนี่หลายเด้ออยู่นี่เห็ด ปีนี้คือบ่ทันได้เกิดวะ เห็ดนางรม เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งอีกคือเก่าหั่นล่ะ จอบฝั่งนั่นกับฝั่งนี้ เพิ่นออกนั่นแบบว่า เพิ่นใหญ่บานเพ้อเวอร์แล้ว ข้อยจั่งเห็นมันอยู่ใต้ขอนนั่นแหม เออ อยู่ใต้ขอนตั๊ว ว่าฝนสิตกมื้อนี้กับมื้ออื่นนั่นล่ะ สิตกอีก แต่ว่าเมื่อคืนก็ตกแล้ว แต่ว่าหั่นน้อยๆ หนึ่ง ปล่อยๆ หนึ่งแล้วก็แล่นหนีจาดๆ เออ สิมาเบิ่งเห็ดอันอื่นก่อน มื้อนั้นก็พ้อกระต่ายอยู่นี่ละ แล่นตำข่อยอยู่นี่ ได้ยินเสียงข่อยเพิ่นก็แล่นหลงทีบไปนะ เห็ดปีกเหยี่ยวทันได้เกิดตัวหม่องนี้ ปีกายนี่บ่ โอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง ข่อยซังต้นอันหานี่เด้ ต้นอีหยังกันล่ะ ต้นพิษน่ะนะ ที่มันปักคนน่ะ ตำแย คันข้ามมื้อข้ามคืนข้ามปีพุ้นละ ข่อย มันคันฮอยเกาบาดนี่ ข่อยเกา ข่อยมักเกาแล้วเกาจนเลิกพุ้นเด้พี่น้อง หนังถลอกปอกเปิกพุ้นเด้ ข่อยแบบมันๆ เนาะ คือเฮาเป็นฮังกานี่ล่ะ ข่อยเกาจนหนังเลิกพุ้นแล้ว มันสะใจแล้วก็เอาขี้หม่องใส่ ให้มันฮ้อนจวดจาดนะ เที่ยข่อยก็เอาแอลกอฮอล์ตัวล้างสวดโลด มันสะใจดีนะ